เปิดตัวแล้วเข้ากับ Nothing Phone สาม เอ แล้วก็ Nothing Phone สาม เอ Pro นะครับผม สองตัวนี้ต้องบอกว่าเข้าไทยแน่ๆนะครับผมเพราะว่าเว็บไซต์ภาษาไทยมากันแล้วทั้งคู่นะ แล้วรอบนี้บอกเลยว่า Nothing เขาจะจริงจังมากขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้เห็นเขาเปิดรับสมัครตำแหน่ง Marketing Lead แล้วเหมือนเขาจะได้ไปแล้วด้วยนะครับผมปีนี้เขาน่าจะรุกตลาดกันหนักขึ้นนะ ต้องบอกว่าสองรุ่นนี้ออกแบบมาสวยมากๆ แล้วก็สเปคดูน่าสนใจทั้งคู่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งสองรุ่นมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นพี่ก่อนนะครับ Nothing Phone สาม เอ Pro นะครับ เริ่มจากงานดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ผมตัวนี้ก็ยังคงงานดีไซน์แบบเอกลักษณ์ Nothing เลยฝาหลังใสนะครับ แล้วก็คือเป็นแบรนด์มือถือที่ออกแบบได้โดดเด่นมากๆนะ คือแบบผมชอบมากๆเลยต้องชมเชยเขาจริงๆเรื่องนี้ ตัววัสดุนะครับฝาหลังเป็นกระจกแล้วขอบเครื่องเป็นอลูมิเนียมครับ การกันน้ำกันฝุ่นจะอยู่ที่ ไอ พี หกสี่ นะครับ ก็สามารถป้องกันเหตุการณ์แบบฝนสาดหรือน้ำหกใส่อะไรแบบนี้ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอาไปลุยฝนหรือเอาไปล้างน้ำหรือไปจุ่มน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ที่ขาดไปไม่ได้ของแบรนด์ Nothing ก็คือ Glyph Interface นะครับ หรือว่าไฟที่ฝาหลังของเครื่องนั่นเองนะครับ เนี่ยครับจะมี สาม จุดรอบตัวกล้องแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ไฟตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็สามารถเปิดเพื่อความสวยงามได้อย่างแรกนะครับอันที่สองก็เป็นไฟแบบนับถอยหลังเวลาถ่ายรูปด้วยกล้องและตั้งเวลานะครับ หรือว่าจะใช้เป็น ring light นะครับ ช่วยส่องออกมาเวลาถ่ายรูปก็ได้นะ จะได้แสงแบบนวลๆเวลาเล่นเพลงนะครับ ก็สามารถเปิดไฟให้กระพริบตามเสียงเพลงได้ด้วย หรือว่าเป็นการแจ้งเตือนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นการแจ้งเตือนส่งจาก contact หรือแอปที่ตั้งไว้ไฟก็จะเปิดส่องสว่างจนกว่าคุณจะเปิดอ่านแจ้งเตือนนั้นนะครับ หรือเสียงเรียกเข้านะครับ เวลามีโทรศัพท์เข้าก็ตั้งให้ตัวไฟเนี่ยกระพริบตามเสียงได้ เราสามารถ คือเราสามารถตั้ง pattern การกระพริบได้นะครับ ให้มันเหมาะสมกับตัวเสียงเพลง หรือว่าตั้งแบบตามใจเราก็ได้นะครับ หรือเป็นตัวจับเวลา คือเวลาเราต้องการแบบนับถอยหลัง จับเวลาถอยหลังอะเราก็กดปุ๊บแล้วเราก็พับคว่ำหน้าจอ แล้วตัวไฟก็จะเป็นการบอกว่ากำลังจับเวลาอยู่ หรือว่าจับเสร็จแล้วอะไรเงี้ย ก็ดูที่การกระพริบได้นะครับ หรือว่าระดับเสียงเวลาเราปรับระดับเสียงนะครับ ตัวไฟก็จะเป็นตัวบ่งบอกระดับเสียงว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับหน้าจอนะครับ Nothing Phone สาม เอ Pro เนี่ยใช้หน้าจอแบบ AMOLED ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ตัวนี้ก็รองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ สิบ Plus ความสว่างสูงสุดทำได้ถึง สามพัน nits เลย พร้อมกับมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือในหน้าจอครับ มาดูเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ Nothing สาม เอ Pro เนี่ยเขาใช้กล้องทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ประกอบด้วยกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ มีกันสั่น โอ ไอ เอส ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้าหก นิ้วใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung นะครับ ตัวที่ สอง เป็นกล้องมุมกว้าง แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ ส่วนตัวที่ สาม จะเป็นกล้อง Periscope Zoom สาม เท่านะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดห้าห้า นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ครับผม คือซูม Optical ได้ สาม เท่านะ แล้วก็สามารถซูมแบบ lossless ได้แบบ หก เท่าก็คือไม่สูญเสียรายละเอียดนะครับ แล้วก็สามารถซูมดิจิตอลสูงสุดได้ถึง หกสิบ เท่าเลย แล้วก็ตัวนี้รองรับการถ่าย macro ด้วยนะครับ เรามาดูตัวอย่างภาพกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นภาพที่ หนึ่ง เท่านะครับผม ส่วนนี้เป็นภาพ สอง เท่านะครับ ตัว สอง เท่าเนี่ยจะเขาจะใช้ตัวกล้องหลักนะครับมาเป็น in sensor zoom เข้าไปนะครับผม แล้วก็ สาม เท่าที่ใช้ตัวกล้อง periscope นะครับ ก็สามารถถ่าย macro ได้ แล้ว หก เท่านะครับ นี่ก็จะเป็น lossless zoom จากกล้อง periscope นะครับ และ ศูนย์จุดหก เท่าก็คือใช้กล้องมุมกว้างนั่นเองนะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นตัวอย่างภาพกลางคืนครับผม ส่วนกล้องหน้านะครับจัดเต็มมากๆ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันเลย f อยู่ที่ สองจุดสอง นะครับผมใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung ครับผมรองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค ด้วยนะกล้องหน้าตัวกล้องเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัว process ภาพที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับให้ภาพถ่ายดูสมจริงขึ้น ก็จะช่วย process ภาพในหลากหลายสถานการณ์ได้ดีขึ้น เช่น Ultra เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับคือเป็นการเอาภาพหลายๆภาพเนี่ยมารวมกันนะครับเพื่อให้เพิ่มไฮไลท์แสงและเงาได้ดีขึ้นนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับก็จะเห็นนะครับว่ามีการจัดการแสงสีต่างๆนะครับแล้วก็ปรับตัวโทนให้ดูสวยงามขึ้นนะครับโหมดกลางคืนก็จะเก็บแสงสีและรายละเอียดได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงการปรับโทนสีอัตโนมัติให้เข้ากับภาพที่เราต้องการถ่ายด้วยอีกจุดที่เขามาโฆษณาก็คือตัวแอปกล้องของเขานะครับ Nothing Camera ที่มีการทำแอปกล้องมาให้เรียกว่าหน้าตาสวยงามแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวนี้มาด้วยนะครับ คือการตั้งค่าล่วงหน้าเป็น preset ล่วงหน้านะครับ ที่เราสามารถตั้งค่ารูปแบบสีสันอะไรล่วงหน้า แล้วก็มาเลือกใช้ทีหลังได้ ความเจ๋งของเขาก็คือคุณสามารถแชร์ preset เหล่านี้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับผม ใครตั้ง preset สวยๆเราก็สามารถดาวน์โหลดเอามาใช้งานได้เลย แล้วใน Nothing สาม เอ Pro เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มเพิ่มเข้ามาหนึ่งปุ่มด้านข้างเครื่องนะครับ เป็นปุ่ม Essential Key นะครับผมกดเข้าไปแล้วมันจะมีฟีเจอร์เพิ่มเข้ามา ปุ่มเนี้ยครับเวลากด หนึ่ง ครั้งก็จะเป็นการจับภาพหน้าจอนะครับผมแล้วก็จะเก็บเข้าตัว Essential Space นะครับผมถ้ากดค้างจะเป็นการบันทึกเสียงครับผมปล่อยเสร็จปุ๊บเขาก็จะเก็บ Essential Space นะครับส่วนการกด สอง ครั้งนะครับจะเป็นการเข้าหน้า Essential Space นั่นเองนะครับก็คือเป็นจุดศูนย์รวมทุกอย่างที่เรา save save ไว้เมื่อกี้นะครับถามว่า Essential Space เอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกนะครับอย่างเช่นสมมุติเรากดค้างนะครับบันทึกเสียงรายการสิ่งที่ต้องทำนะครับผมเขาก็จะมี เอ ไอ ถอดเสียงของเราแล้วก็ปรับเป็นตัว list ให้อัตโนมัตินะครับผมพร้อมกับตั้งกำหนดการตามช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่ละงานให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณแคปหน้าจอกดหนึ่งทีนะครับเราก็สามารถพิมพ์บอกได้ว่าเราต้องการใส่แท็กใส่เข้าไปในแคตตาล็อกไหนตัว Smart Collection ไหนอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง Smart Collection เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาในเร็วๆนี้นะต้องรออัปเดตต่อไปรับรู้นะครับก็คือเขาจะมีการตรวจสอบว่าคุณขับรถแล้วหยุดแล้วคุณใช้ Essential Key ในการจับภาพจากกล้องเนี่ยปุ๊บเขาก็จะจำให้ว่าเออเนี่ยคือที่จอดรถของคุณนะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ยังไม่มานะครับก็คือสามารถถอดเสียงการประชุมได้ด้วยซึ่งสามารถแยกเสียงคนพูดได้เลยว่าตอนประชุมมีกี่คนแล้วก็จะแยกบอกมาครับว่าอันนี้คือบทพูดของใครแล้วก็สามารถนำมาสรุปงานประชุมทีหลังได้ด้วยส่วนด้านประสิทธิภาพนะครับชิปตัว Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม นะครับพร้อมกับตัว Vapor Chamber ขนาด สี่พันห้าร้อย ตารางมิลลิเมตรส่วนแบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วที่ ห้าสิบ วัตต์ ใช้เวลาชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สิบเก้า นาที แล้วก็ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลา ห้าสิบหก นาทีนะครับ ก็คือเกือบเกือบชั่วโมงเท่านั้นเอง ฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ผมว่าหาได้ยากมากๆในมือถือขายในไทย โดยเฉพาะรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นท็อปนะครับ ก็คือตัวนี้รองรับ eSIM ด้วยนะครับผม ลำโพงสเตอริโอ Wi-Fi หก แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ ตัวมอเตอร์สั่นเป็นแบบ Linear Haptic Motor ครับ ด้านการอัปเดตนะครับผมก็ตัวนี้ก็ได้อัปเดต Android สาม เวอร์ชันแล้วก็อัปเดตความปลอดภัยทั้งหมด หก ปีครับมาดูรุ่นน้อง Nothing Phone สาม เอ กันบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าดีไซน์คล้ายๆกันนะครับ จุดที่ต่างกันหลักๆ ก็คือตัวโมดูลกล้องจะเห็นว่ามีการจัดเรียงที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเป็นกล้อง สาม ตัวเหมือนกันเลยนะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเน้นในจุดที่แตกต่างจากรุ่นพี่ตัว Phone สาม เอ Pro เป็นหลักนะครับผมอันไหนที่เหมือนกันผมจะข้ามๆไปนะ จุดแรกจะเป็นกล้องนะครับ ตัวกล้อง Ultra Wide เนี่ยตัวเดียวกับรุ่นพี่เลยนะครับผมตัวกล้องหลักนะครับก็ต้องบอกว่าสเปคเหมือนกันนะครับต่างแค่จุดเดียวคือระบบ auto focus นะครับตัว Nothing Phone สาม เอ เนี่ยจะเป็น Auto Focus ตัว พี ดี เอ เอฟ ส่วนตัว Nothing สาม เอ Pro เนี่ยจะเป็น Dual พี ดี เอ เอฟ นะครับก็จะมีการโฟกัสที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำกว่านะครับผมและจุดที่ต่างกันเยอะเลยคือตัวกล้อง telephoto นะครับตัว Nothing Phone สาม เอ นะครับผมจะไม่ใช่ Periscope แล้วจะเป็น tele ธรรมดานะครับผมความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเท่ากันรูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับผมตัวระยะซูมลดลงมาที่ สอง เท่ารองรับซูมแบบ lossless ที่ สี่ เท่า แล้วก็ซูมดิจิตอลสูงสุดได้ที่ สามสิบ เท่าครับตัวกล้องหน้านะครับปรับลดลงมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ด้านการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยเหมือนกันต่างกันแค่จุดเดียวคือ Nothing Phone สาม เอ จะไม่รองรับ eSIM ครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงก่อนหน้านี้ครับ คือเรื่องสีสันของตัวเครื่องครับผมตัว Nothing Phone สาม เอ Pro เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีเทานะครับผมก็จะเน้นความขรึมๆหน่อย ส่วน Nothing Phone สาม เอ เนี่ยเขามีให้ถึง สาม สีนะครับ ก็จะมีสีดำนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวเลยนะครับ และสีสุดท้ายสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆนะครับ ซึ่งสีเนี่ยสวยมากสำหรับราคานะครับผมต้องบอกว่าราคาของประเทศไทยเนี่ยเขายังไม่เปิดเผยนะครับผมเดี๋ยวเอาราคาของอเมริกามาให้ดูกันก่อนนะครับ Nothing Phone สาม เอ นะครับของอเมริกาเนี่ยเขาขายแค่ความจุเดียวคือแรม สิบสอง พื้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะ ราคาเขาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ยู เอส ดี นะครับ ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทครับผม แต่ของไทยเนี่ยเขามี สอง ความจุนะ ก็คือมีทั้งตัว สิบสอง สองห้าหก กับ แปดร้อยยี่สิบแปด ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ตัว แปดร้อยยี่สิบแปด ก็จะถูกลงมาอีกนะครับผม ส่วน Nothing Phone สาม เอ Pro เนี่ยจะมีแค่ความจุเดียวนะครับ ทั้งของไทยและของอเมริกาเลยคือแรม สิบสอง พื้นที่ สองห้าหก นะครับราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ยู เอส ดี นะ ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สำหรับรุ่นอื่นที่น่าสนใจใกล้ๆกันนะครับผม ผมก็ขอแนะนำตัวแรกนะครับ Poco เอ็กซ์ เจ็ด Pro นะครับผมราคาไทยตอนนี้อยู่นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวท็อปของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผม ตัวนี้ได้ชิปเซ็ตตัว Dimensity แปดพันสี่ร้อย Ultra นะครับผมรองรับการชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์จอ AMOLED กันน้ำ ไอ พี หกแปด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบเน้นเล่นเกมสเปคแรงเน้นคุ้มค่านะครับ ส่วนอีกรุ่นที่น่าสนใจคือ vivo วี ห้าสิบ นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้นะครับ รุ่น แปดสองห้าหก ตัวนี้ได้ชิปเซ็ตตัว Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับผม จุดเด่นของเขาคือได้กล้อง ห้าสิบ ล้านทั้งหน้าทั้งหลังเลยคือกล้องหลังเขาสองตัว ห้าสิบ ล้านทั้งคู่นะครับ แล้วก็กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านมี auto focus ด้วย ตัวเครื่องบางเบาสำหรับคนที่เน้นกล้องนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งห หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ใครสนใจทั้งตัว Nothing ทั้งตัว สอง ตัวที่ผมแนะนำเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ที่ตะกร้าสามารถไปกดกันได้เลยนะครับผมซึ่ง Nothing เนี่ยเดี๋ยวเปิดในไทยแบบเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็รอบนี้น่าจะหาซื้อกันได้ง่ายขึ้นแล้วด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ